ไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัตว์าไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่า หยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นทรัไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบ,บนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรั ังันอย่าผิดหวังให้ัน